จอดแล้วกัน
ฮะเอาสิเอ๊ะจังไหนล่ะวันนี้ <laughs> อ๋อเฮามาฮอดโพนเจริญแล้วนะฮะโอ้บ้านโพนเจริญ
ว่าตะโดดคือมากดกล่องเห็นผู้สาว
คือหัง ฮักเฮาสองคน
เห็นผู้สาวเนี่ยกดกล่องเลย
พี่เดียดพี่ฝนเอาละครับฮอดแล้วครับเดี๋ยวเฮาจอดรถก่อนจักหน่อยนะครับผ้า
ซาผมเตะมาซาผมเตะ
เออ เขยเล่ามามาจอดครับเขยเล่ามามาจอดครับเส้นทางการเดินทางของทีมงานเฮานะฮะมื้อนี้อู้นี่ฮะกระเป๋าข้างหลังเราจะไปถึงเวียดนามกันหรือเปล่าฮะ
ไปเอาเครื่องมาให้ผู้เฒ่า ไปเอาเครื่องมาให้ผู้เฒ่า
สระผมก่อนบ่ โอ้อันนี้ร้านสระผม อันนี้ร้านสระผมบ่สิสระผมก็เป็นบ่ สบายดีอันนี้สระผมเป็นบ่ สินเจ้า <laughs> ฮะโอ้มีเอ็ดเล็บนำบ่ เฮาเบิ่งซื้อเฮาขออนุญาตเบิ่งเด้อเด้อ เอ็ดเล็บเอสสี่นำมันบ่
แม่น
เอ็ดเล็บเอสสี่นำ แล้วก็มีสระผม อันนี้ถ้าเจ้าเป็นเป็นคนเวียดหรือว่าเป็นคนลาว อันนี้เป็นเป็นคนลาวบ่อันนี้นะ
คนเวียด
เขาจะเป็นคนเวียดบ่โอ้อยู่เมืองหยังผู้ดีเฮาสอบถามเลยเฮาสิไป อันเมืองวิ่งเงี้ยแล้วก็ไปทะเล ทะเลหยังเกาะเมืองวิ่งแล้วก็ ใกล้ๆเนี่ย เมืองอย่างนี้ฮะก้นหลอเกื้อหลอบ่ เกื้อหลอ เกื้อหลอแม่นบ่เจ้าอยู่เกื้อหลอบ่
บ่
บ่เจ้าอยู่ไส อยู่เว
โดย
มาแต่เวบ่
แม่น
อ๋อเท่าเท่าเวนี่มันต้องลงไปทางใต้ยันบ่
แม่น
ไก่บ่
บ่ได้ไกล
บ่ได้ไก่เราไปกลับตลอดเจ้าคือเว้าลาวสัตว์แท้ ฮะเจ้าคือเว้าลาวสัตว์แท้เจ้าเป็นคนลาวบ่ เจ้าไม่ได้แฟนลาว
บ่
ฮะ
ไม่จะโดน
บ่ได้แฟนเลย เอามาซื้อๆนี่เอาเจ้ายังโสดบ่อันนี้นะ เจ้าเดเป็นคนเวียดบ่
บ่เราเป็นคนลาว
เจ้าเป็นคนลาวเจ้าเจ้าเป็นสาวโพนเจริญเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้เจ้าเคยได้ยินเพลงนี้บ่บ้านโพนเจริญ
บ่เคยได้ยิน
คือหังไว้ <laughs> โอ้ยพระเอกเข้าก็อยู่หุ่นเออ พระเอกเข้าไปใส่ละ
ไปเอ็มวีดิ
นะ เขาบ่ฮู้จักเพลงนี้เลยบ้านโพนเจริญคือหั่งฮักเข้าสองคนเขาบ่ฮู้จักเลย
เอาจะว่าไปเบิ่งเอ็มวีบอกนี่ไปเอ็มวีมาเลย
โอ้ยยังไงเนี่ย นี่นี่น้องเขาอยู่เวอันนี้ก็อยู่เวมาเจ้าก็อยู่เวบ่
เอ้ยโมโหจังเลย
ฮะเอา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  เดี๋ยวมาสิเอ็ดเล็บอยู่เอาเล็บไอ้ดำดำ
เอาเมียเจ้าไปใช้สัตว์ เมื่อบ้านบ่
เล็บดำทั้งพี่กับเอ็ดผมอ๋อขออนุญาตเบิ้งอันนี้มีบริการซักผมอยู่ข้างตลาดสดเด้อข้างตลาดบ้านโพนเจริญ โอเอสสี่นะมันบ่
อันพอยีไปเปลี่ยนเงินเวียดนี่เปลี่ยนใช้ได้เนี่ย ได้ ลายบ่
เอสสี่นี่เท่าไหร่แพงบ่เอสคือของเจ้าอ่ะ
ฮะ จากล้าน บ่เปลี่ยนหลายแล้ว
เอสคือของเจ้าเออ
ที่เป็นน้องผม
เปลี่ยน
ฮะ
ที่เป็นน้องผม
เป็นน้ำผมบ่
เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
เท่าไหร่สะเอสคือเจ้าเอสเท่าไหร่
พันพันบ่เอาเงินบาทเปลี่ยนนี่ได้ป่ะ
จักจักล้าน
เงินเอาอยากได้เงินเวียดมาอยากได้เงินเวียด
บ่ฮอดบ่
บ่มีเงินเวียดป่ะ
บ่ฮอดเท่าไหร่แสนนึง หน่อยบนเนาะ <laughs>
สิไปไอ้
เจ้าก็เป็นคนเวียดมันบ่
บ้านเจ้านี่อยู่รักษามันมีรถป่ะ
สินเจ้า ซินเจ้าอย่างก็เฮ้ย
มี
เอ่อ
มีมีอยู่เนาะ
เฮาก็ลืมละ
แต่ขึ้นอยู่ลักซาวเลย
ไปพูดแล้วแตกมือ
เพราะ
มาอยู่ลาวจน
พูดแล้ว
สิไปอันนี้นะ
เว้าลาวได้เนาะ
คือหล่อ
เนาะอยู่แต่เกิดบ่
ตะลอ
เออ
เจ้าอยู่เมืองใด
ตะลอละมือตะแคบเนาะ
เจ้าอยู่เมืองใด
ไปทางตะแคบ
บ๊อบ สิเมื่อทาง
ฮะ
อยู่เวียกน่ะ
อยู่เวียดอยู่เวบ่
อันลักซาวนี่ไหม
รักษาเราไปตะลอ
เวบ่เฮาจะไปเกื้อหล่อเกื้อหล่อบ่เอิ้นบ่
มองไหนใกล้
ฮะ
เกื้อหล่อบ่
ไปทางไหนใกล้ถ้าไปคือหล่อ
ที่ที่ทะเลนะ อิหยังเกาะเมืองอิหยังเกาะ
ไปทางลักซาไปทางท่าแขกบ่ยังใกล้บ่
เมืองวิ่งอะเมืองวิ่งบ่
ถ้าไปลักซาวนี่
โมโหบ่
ไปคือหล่อนี่ไกลบ่
เขามาถามทางซื้ออืมเอา
ตะลอยังมือตะแคบพุ่น
เมื่อเมื่อท่าแขกคุณง่ายกว่าบ่
ฮะ ฮะบ่อยู่นี่ออกลักเศร้านี่
เออ
ออกลักเศร้าเนี่ย
เอาเราเอา
เกื้อล้อเกื้อล้อออกลักเศร้า
เอาคนว่าไปคุณง่ายกว่าหรือเปล่า
โอ้โอ้บ่ไหวทางยะคุณ ทางยะ
มันสิใกล้ทั้งคุณ เราก็ต้องถามเพิ่น
ฮะ
บ้านมันอยู่พุ่นนะอยู่เวียดนามนะ
ที่ บอกเอาเดี๋ยว
เจ้าของอยู่ไทยอย่าไปเถียงเขาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวต้องตามเฮาเดี๋ยวเฮาพาไป นี่เฮาเบิ่งว่าสิเอ็ดเล็บนี้
บ่มีเนาะเงินเวียดเนาะ
ขออนุญาตเอ็ดเล็บนำได้บ่เอ็ดเล็บนี่คิดคิดคิดจังไหน
ไปพูดตะแคบ
คิด คิดจังไหนเอ็ดเวียดเอ็ดเอ็ดเอ็ดสี่เอ็ดหยังเนี่ย
เรียนอยู่ชายแดนเนาะ
แพงบ่
บ่
เท่าไหร่
แสนปลายเลย
แสนปลายเลยเนาะ อืมเอ็ดจักอันเดียวได้ว่าเล็บเดียว เอ็ดเล็บเดียวเอ็ดมันยักยักอายเล็บ
เอา
เล็บมันดำนะ
เอาว่างไว้แล้วก็มีตัวตัดออก
ว้าย อันนี้สาวเมืองเวอะยังโสดอยู่เด้อนี่เด้อโสดอยู่บ่ โสดบ่
โสดอยู่
โสดอยู่ที่เจ้าซื้ออย่างเกาะภาษาเวียดนามซื้ออย่าง
ชื่อจี
ฮะ
จี
จี้ซื้อนี่โอ้ไอ้ก็ซื้อกึ่ง
เออได้มาไทยคือบ่บอกวะ
กึ่งกึ่ง ฮะ
ได้มากกับเมียว่าบ่บอกไหม
อันนี้อันนี้ก็สาวเวียดด้วยนี่สาวเวียด
ไอ้สาวคนเจริญ
นี่ถามเบิ่งว่ารู้จักเพลงตำนานรักสองแผ่นดินบ่ฮึบ่รู้จัก ผมรู้จักเลยก็ต้องไปฟังเด้อ ตำนานรักสองแผ่นดินเออเขาจะเอ่ยถึงความรักของผู้สาวบ้านโพนเจริญเออกับหนุ่มบึงกาฬเจ้ามีหนุ่มบึงกาฬจังคนบึงกาฬบ่ มีแฟนบึงกาฬบ่
ถามเราถามเราเราถามเราเราดูเรารู้จักผมอ่ะ
บ่มีเนาะ ฮะรู้จักคนนี้บ่
แล้วแสดงว่าเคยฟัง
รู้จักบ่คุ้นเลยบ่คุ้นเลยอันนี้เป็นเป็นเคยโพนเจริญสิบปีแล้ว
ไป
เป็นเคยโพนเจริญสิบปีเราเป็นพระเอกเอ็ม
นี่นะคือรุ่น
วี นี่แหละตำนานรักสองแผ่นดิน
รุ่นน้อยแล้ว
ไปเปิดเบิ่งเด้อ
อันนี้น่าจะเห็นตั้งแต่สมัยใส่สินเรียนหนังสือยังต้องเลย
อืม เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเธอหน้าเฮาสิมาใช้บริการเด้อเฮาจักหารแล้วเด้อเฮาสิมาสระผมเออสระผมแล้วก็เอสซีผมกับน้องนำอืม แล้วก็เจ้านำเด้อไอเอ็นเล็บนำเด้อ เอาสีแบบสีชมพูสีแดงเออไปแล้วบ่เอาไปกันเด้อ ไปเอาออกเดินทางกันนะครับวันนี้กับเส้นทางการเดินทางนะฮะเคยเล่า ฮะเอาเขาสิไปหาเงินใส่ละบัดนี้
เห็นผู้สาวอะไรแล้วก็ไปเปลี่ยนนะด้านหมดแล้วผมเปิดครับเปิดครับ
บ่ โอ้บ่โอ้ลืม
เปลี่ยนด้านหมดแล้ว
ไปซะ กีบได้ล่ะ
เงินเก็บเลย
กีบมันต้องใช้
เก็บกับเปลี่ยนอยู่นี่ร้านในโลกเนี่ย
หมด เอาสินเจ้าสินเจ้าตอนนี้เฮาแลกลุงโฮมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะใบใหญ่สุดคือแบงค์ห้าแสนครับ อ่ะแบงค์ห้าแสนประมาณห้าร้อยเนาะ แบงค์ห้าแสนนี่ประมาณห้าร้อยฮะ
ห้าร้อย ห้าร้อย
นี่นะแบงค์ห้าแสนห้าร้อยเฮาแลกไปหกพันบาท
ห้าร้อยสิบบาท
ก็ได้อยู่ห้าล้านเขามีเงินห้าล้านครับตอนนี้ห้าล้านนะท่านเนี่ยว้าย ไปซื้อปลาโดขี่มาเฮาวะ <laughs> ห้าล้านห้าล้านฮะเอาเส้นทางการเดินทางเฮามื้อนี้จะพาทีมงานเฮานะครับไปประเทศเวียดนามเฮาแลกเงินเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังบ่ได้ข้ามครับอยู่ที่ลาวเขาจะนอนลาวหนึ่งคืนนะครับห้าล้านครับไปซื้อปลาโดกันเด้อ ไปครับออกเดินทางครับเฮากันได้วัตถุดิบของเฮาแล้ว อุ่นโอ้โห เศรษฐีเมืองลาวกับเศรษฐีเมืองเวียด โอ้ท่านผู้กำกับเป็นเศรษฐีเลยนะนี่
เป็นเศรษฐีแล้วเป็นเศรษฐีแล้วครับ
มีเศรษฐีเมืองเวียดเรามีห้าล้านเราไปซื้อปาโดคันหนึ่งเสร็จแล้วก็เงินกีบเรามีอยู่กี่ล้านนะ
เงินเก็บก็ประมาณ
สองสามล้านนี่แหละ
สองสามล้านนี่แหละครับ
อันนั้นก็เราจะไปแจกทิปสาวครับ <laughs> ไปเส้นทางการเดินทางเฮาเฮ้ยเบื้องทางแน่เฮ้ยเงโอ้ลุโอ้ไปใช้นี่ยืมไปใช้นี่ทกสเนี่ย
กำลังน้ำกันครับ ปันปันกันครับเป็นหนี้กันครับ
เอาโอเคครับออกเดินทางต่อมื้อนี้เฮาน่าจะค้ำแรงน่าจะไปค้ำอยู่รักเศร้าพุ่นล่ะ
อยู่นี่นะครับเดี๋ยวจะเป็นไฟล์บัญชีให้
โอเคโอเคจัดไปจัดไป ไปนะครับถ้าเฮียนั่นก็เรียบร้อยเลยนะ
ไปเดินทางครับ
เอาไปเดินทางครับผมเฮายิงยาวไปเลยเนาะ
อืมแล้วไปกินงัวปินก่อน
ยาวไปเลยเนาะ โง่ปินโง่ปินก่อนไป
เพื่อนเราเมื่อไงกัน
ฮะ อะไร
มกเห็นนี่
หมดแล้วทางแบ่งรักเศร้าฮะอ่ะกินข้าวเที่ยงกันพอดีเลยเฮาข้าวเที่ยงเฮากินบ่ายสาม
บ่ายสาม
เตียงคำโง่ปินอันนี้บ่นี่ซ้ายมือนี่โอ้เตียงข้าวโง่โง่ปินมีบ่
เจ้าประจำ เจ้า
เหลือเฮาเอ้าเหลือโหเฮาอยู่ <laughs> เหลือคาให้เฮาอยู่โอ้แต่แนวแซ่บเฮเบิดแล้ว
มา
เออมันมีอันนี้บ่นี่ไปเบิ่งอันเอียงก็เอิกอกอกมันน่ะเอิกมันน่ะ
โต๊ะข้าวบ่ว่ายังเนาะ
เอิกมันเอิกโอ้เผา เอาฮอดละเด้อ แม่นอยู่บ่นี่อันนี้แม่นเอิกมันอยู่บ่นี่
เป็น
เอิกเอิกเอิกมะพร้าวโอ้อันนี้
สบายดีครับพี่
อันนี้น่าจะเป็นส้นหัวโอ้เอิกเอิกน่าจะเฮเบิดแล้ว
สบายดี
นี่นี่นี่ข้างใต้ครับ
เห็นหน้าเห็นตาดูเนาะสบายดีปีใหม่ร่ำร่ำรวยรวย
ข้างใต้นี่ฮะข้างใต้นี่ ฮ้อนๆเลยโอ้อันนี้จะเป็นสามชั้นเนี่ยสามชั้นโง่สามชั้นโง่ครับ สามชั้นโง่
เราจะมากิน
กินหนังกรอบๆครับนี่
งัวปิน
หนังกรอบๆเลยแต่เฮไปแล้ว
งัวย่าง ทางแยก
กลางบูมี่แล้วกลางนะเฮไปหมดแล้ว
กินปิ้งวัวก่อนฮะเตรียมคำวัวปินก่อน
เอา ซิมเบิงซิมเบิง บ่ได้กินดนละได้เดี๋ยวนี้
เอามาก่อน
อันนี้สามชั้นมาเนี่ย
ครับวัวหน่อยครับมาก่อนเหมือน
นี่นี่ติดมันเลยนี่
ครับมาก่อนพากลับมา
ติดมันเลย
พาเพื่อนมา
ทางแบ่งลักซาวนะครับทางแบ่งลักซาวนี่ก็จะเป็นทางที่จะแบ่งไปทางเวียดนามนะครับเดี๋ยวซ้ายลักซาว เดี๋ยวให้น้องบี้นะน้องบี้น้องบี้ น้องบี้จัดเอาแซ่บๆให้เด้อเด้อ
โอเค
เอาแซ่บๆโน่โน่
บี้รักซาวเนี่ยไปจักรักเนี่ย
เก้าสิบป่ายละ
เก้าสิบไปรักกันวะ
อันไปฮอดท่าบักนี่ประมาณเก้าสิบป่ายละ
อ๋อ เอานี่ฮะ งัวปิ่นนะครับปิ่นมื้อละยักตัวส่วนมาก
เมื่อละตู่
มื้อละตัวเนาะ
โดย
ถ้าคนหลายๆก็มื้อละสองอืมแต่ช่วงเทศกาล
บางมื้อคันมีงานกะหลายอยู่
บางมื้อมีงานก็สองสามตัวพุ่นละ ไปเดี๋ยวให้น้องบีปรุงส่วนผสมให้เฮานะครับเป็นร้านที่ไกลไปไกลมาจะก่ายบ่ได้นะครับ ต้องได้แวะตลอดเลยนะ
เอาแถวมันๆเนาะ
นี่เอามันมันเลย อืม เป็นตะกินแท้นี่ขออนุญาตนี่แจ๊ะบนจังน้อยเนี่ยนะนี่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 เอา
ไปพี่แคท
สิเบิ้งฮะ ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
อืม รสชาติเข้าเนื้อครับโอ้จับจับจับหัวปิ้งหัวปิ้ง เบิ้งเลยครับท่านผู้กำกับครับ อืม
หอมหอมได้กินหอมแล้ว
หอมหอมหอม
มีน้ำมาการิต้าทั้งหมด
เอาเอามารีดน้ำครับคุณอ่ะ หูอย่าผึงอือหือ
ต้องลองมาหาปิ้งวัดได้กินน้ำอมฤต
ได้ก่อน เมนบ่ต้องได้ซิมเนาะ
แอน
โอ้ แล้วเอาเอาแบบอันนี้เป็นเนื้อมันบ่มันจะมีแบบติดหนังมันบ่ ติดหนังแบบกรอบๆไอ้อีกชุดหนึ่ง
แม่แหละ โอเค
นี่หนังกรอบๆนะเอาแผ่นหนังเอาอย่างมันนะนะ อันนี้เนื้อละเราจะกินให้มันครบ
เอาติดหนังเนาะ
ติดหนังมานำอีกเอาเป็นสองชุดอ่า
โอเค
ชุดหนึ่งโอเค ถ้ากินจะมีฮะ
Welcome drink Welcome drink จาก
เวล
แข็งแห้งแข็งแห้งร่ำรวยปีใหม่นะ
เจ้าของร้าน
โอ้เวล welcome drink หมดเลย
Welcome drink จากเจ้าของร้าน
เออ
โอ้
นี่นะ
อ่า
โอ้นี่คือหน่อยเด้
โอ้ เนี่ยนี่นี่แหละสิ่งสิ่งที่ตามหา
สุดยอดยายา ยาเลยนะ
ยาไอ้ดี
แทบบ่แทบแทบบ่มีกินแทบบ่มีรสเหล่าเลยมีแต่รสยาเลย
แต่รสชาติ กินแบบหอมครับกินหอมครับหนึ่งสองเดี๋ยวนะ
ซิมซิมซิมไว้
อืม
ก๊อกน่านเยี่ยม
อ้าว
เออ
โอ้มันเข้ากันมากอ่ะ
อืม
เออ
มีแต่ยาเลย
โอ้ยาเหรอ
มีแต่มีแต่ยาอย่างเดียวเลย
โอ้หอนบับๆเลยแบบล้าง
อืม
ลงกี่ไอเฮหมดเลย
สมุนไพรของเราธรรมชาติ
เออ <laughs> มีแต่ยายาโอ้เข้มข้นเลย
นะ ครับ อืม
โอ้มีแต่ยาเลยครับ
พันห้า
สองพันห้า
อืม
สองพันห้าร้อยบาท
แหง
อยู่แดงมีหิ่ง
เออ
เออ
อยู่แดงมีหิ่งอันนี้ โด่งไม่รู้ล้มใช่ไหม
โดไม่รู้ล้ม
ล้มไม่รู้โด่ง ล้มแล้วก็บ่โด่งเลยบ่ บ้า
เอานี่นะ
โอ
เออของแท้
ยา ยาส้มุนไพรของธรรมชาติเรา
ยาธรรมชาติสมุนไพร
สมุนไพร
กินนะกินแล้วมันจะมีแห้งมีเหือมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
เสือเสืออยู่เสืออยู่ แถวนี้สมุนไพร
กินข้าวแซ่บ
บ่มีกินเหล้าเลยครับมีแต่กินยาอย่าง
ที่เด็ดเลย
มันได้หลายปี
เดียวเลย
เออ
เลย
เออ
ยังมีตัวเดียวที่เอามาให้ซีม
เออ ฮะ
อืมฮะ
นี่ตัวนี้อีก
ตัวเด็ดอีก
ตัวนั้นได้สิบกว่าปีแล้วตัวนั้น
อันนี้จะปีอันนี้นะ
อันนี้ประมาณแปดปี
โอ้ดบัตปติโตดองมาแปดปี
โอ้
แปดปี
โอ้ดองแปดปี
โอ้ มีมีตัวเป็นสิบปีจะเอามาอีกครับ
โอ้ดีดองแปดปี โอ้สมพอมันหวานมันหอมกินเข้าไปแล้วมัน
เออ
เหมือนกินยา กินไปแล้วคือกินยาเลยอ่ะ
โอ้
เออได้การเลย เอายาดองยาดองน้ำอมฤตแท้ๆเลยนะเคยเรา
มาแล้ววันนี้
นะโอ้มาแล้วมาแล้ว
น้องบี้ อันนั้น
โดย
ตัวนี้ตัวนี้
พักกันนะครับว่ามีเปล่าบี้เอามาอีกไหม
โดย
บอสเอาแบบเป็นหนังน้ำเอาแบบเป็นหนังน้ำมานะ
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้น้องบี้เออ
เอาตัวทางนั้นหมอโอเค
เอาตัวพี่ก็ได้ปะ
น้องบี้อันนั้นเขาบ่มีอันนั้นเขาเอาออกแล้วนะ
นี่
อัน
แม่นอันเฮ็ดกำแพงแม่นเฮ็ด
ไปเครื่องต้นไม้แล้วเนาะ
อืม
โอเคโอเคไม่เป็นไร
กำแพงไปอัน
ถ้าผู้กลับลองดูน้ำจิ้มที่นี่เด็ดมากเลยนะฮะ
ครั้งแรกเด้อนี่มากินว่ากินเนี่ย
นี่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 ตับนี่ตับนี่ตับตับเลยนะเนี่ยตับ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 เลยนะเนี่ย
เจียวตับ
โอ้ยต้องมา
เจียวตับอืม
ต้องเพิ่นหันใหม่ๆมันจะมีอันพวกกันเครื่องในมันเลยตับหวานพวกอะไร
ต้องหั่นได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างหนัง
โอ้
เราเปลี่ยนอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ของเด็ดเด้อ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้คือ
เออ ยาที่ว่าผู้ชายต้องการ
โอ้
โอ้
เอาต้นเคยเล่ามาท่านโอ้ยโดยขอบใจ
เออตอนเคยลาว
เดี๋ยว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 อีมึงก็ไปมาเบิ่งกันโอ้อันนี้นะ
หลาย ฮะ
ของดีครับ
อันนี้นะของดีนะ
ของดี
เออของดี
ผู้ชายกินเท่านั้น
โอ
โอ้
มาสิเอ็นจังไดอยู่ละบัดนี้นะ
้
สิบปีสิบปลายปี
ว่า
สิบปลายปี
ดองดองมาดองมา
ลองสิบแปดปี
โอ
โอ้ตัวนี้สิบปลาย้ปี
ดองว่าสิบปลายปีนะครับ
เอาไง
เด่นสอง
สิบปลายปี
เด่น
เยี่ยมเยี่ยม
ลองซิมซิมซิม
ยาดี
ครับอ่ะ
สิบปลายปีเด้
มีที่เดียวนะครับพี่น้องครับถ้าแม่พี่น้องอยาก
ร้านเตียงคำบัวปิ้น
ซิมสัมผัสต้องมาเตียงคำงัวปิดเนาะ
เดี๋ยว
เอา
ท่านผู้กำกับครับ
เอาเลย
เอฟ ซี ครับอันนี้
เอา
ยาดองอมฤตสิบปี
สิบปี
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 แค่
ฮะ
ท่านผู้กำกับครับเคยลาวครับ
เอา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 
ครับ
เป็นเกียรติหลายมือนี้ได้มาซิมเอ่อน้ำอมฤต
คำบัวปิ้น
ร้าน
ต้องขอบใจขอบใจเตียงคำงัวปิ่น
เตียงคำงัวปิ่นนี่คือเจ้าของร้านเตียงคำงัวปิ่นนะครับขอบใจหลายๆก็เลยได้เอาสิ่งที่พิเศษเออเอาเอาเอาสิ่งที่พิเศษมานะครับ
ครับ
ตอน ตอน
ตอนรับมาตอนรับ
ตอน
เออ
ทีมงานไปเรา
เอา
เอ้ย
ขอขออนุญาตชิมก่อนนะครับสิบปีน้ำอมฤตสิบปีนะเห็นว่าจิกโกสกลนี่นะเนี่ย
เอา สิได้นอนมาละมั้ย คือนี่สิได้นอนมาละ
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
โอ้
อืม
มัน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 
คนละรสใช่ไหมคนละรสใช่ไหม
ว้าว
เอาพี่
เดี๋ยว
ฮะ
คน
เทียบเทียบกันเลยสองอย่างเลย
รสชาติ ต่างกันนะ
อันนี้จะหอม อันนี้จะแบบ กลมมันจะ
นุ่มนุ่มมันจะนุ่มจริง
มันจะนุ่มกว่าตัวนี้จะนุ่มกว่าจริง
บ่เสือ
เคยลำ
บ่เสือครับบ่เสือ
จะจะบ่มีน้ำผึ้งนะ
บ่เสือบ่เสือต้องลองครับ
เอาให้เคยเล่าลอง
ตัวนี้มันจะบ่มีน้ำผึ้งเป็นรสยาตัวเดียวรสยาสดๆตัวนี้สองตัวนี้
โอ้โดย โดย โดย
ยาล้วน
โอ้โอ้โอ้โดยแข็ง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 รับรับรวยๆเด้อ
ยา ครับ เอาเคยเล่าเคยเล่ามอบให้เคยเล่าเด้อ
โดยโดยโดย โอ้ของตอนเพิ่นมอบให้
ทีมงานเคยเล่า
มอบให้เลยให้ให้ให้เลยเนาะนี่เนาะ
ครับ ครับครับ
เอาได้ไปต้อนพี่น้องพร้อมนี่
เอาเกือบเกือบเกือบ
มา
ๆอ่ะ
เอาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับ
มีแห้งเด้
เกือบเกือบเกือบ
รับรับรวยๆ
อแข็งแห้งแข็งแห้ง
เกือบ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
สาธุเฮงเฮงปังปังเด้อ
เจ้าภาพจงเจริญ
อืม
คิดเงินให้ได้เงิน
อ่าเออ
คนรสชาติ
คิดทองให้ได้ทอง
รสชาติ
รสชาติ
ตัวนี้
ตัวนี้จะบ่มีน้ำผึ้ง
จะนุ่มๆ
ตัวนี้จะนุ่ม
เออ มันจะนุ่มดี
มีน้ำผึ้งตัวเนี้ย
แต่มันคือมันหวานสิ มันมีความหวาน
น้ำผึ้ง
จะมันหวานยาเอง
วางยาวางยา
โอ้หวานยา
ยาเอง
อืม
สิบปีอ่ะ
ยาของแท้
มันจะสิบแปดปีอะไรสิบสองปี
ผมจะบอกเลยครับเป็นยาจริงๆ
อืมยาจริง
เอาแค่มือละเป๊ก
อืม
โอเคโอเค
สุดยอดเลยเนี่ย อันนี้นะครับเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่ยกออกมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเพิ่นเอาไปเสี่ยงไว้ในบ้านเด้อ
แม่แม่
เอาขอบใจหลายเด้อนี่เพิ่นฮักเด้อเพิ่นเอามาให้นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้เพิ่นต้อนพร้อมเพิ่นฝากฮะ โอ้ได้ของแท้เมื่อบ้านพร้อม
โอ้ตัวนี้น้องเขาเอามามักไหมแล้วก็เอามาย่างเดี๋ยวเราจะได้กินแบบร้อนๆนะครับแล้วก็หนังจะกรอบๆเดี๋ยวให้น้องเขาอุ่นแน่จักหน่อยนะฮะ เมื่อกี้นี้โอ้เจอน้ำอมฤตสิบปีเข้าไปครับรู้สึกว่ามาแล้วครับมาแล้ว <laughs> เอา งัวปิ่นครับ มากินได้นะฮะทางแบ่งหลักซาวเดอร์ มีน้องน่ารักน่ารักขายบริการอยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวปิ้นนะครับเวลาปิ้นก็คือขับรถนี่แหละคล้ายๆกับขับรถเลยปิ้นจังสิ ปิ้นจักชั่วโมงส่วนมากปิ้นชั่วโมงนึงบอกชั่วโมงนึงเนาะ สามชั่วโมงปิ้นสามชั่วโมงเสร็จแล้วก็เอามาว่างขายจังสี
แม่น
เนาะ ลูกค้าก็มาจอดเรื่อยๆฮะ นี่นี่มาจอดซื้อเหรอมาเด้อกินงัวปิ้นเด้อ กินงัวปิ้นเด้อนี่ครับร้านเตียงคำงัวปิ่นนะครับรับปิ้นงัวและ เอ่อภายในและนอกสถานที่ติดต่อมาตามได้เบอร์นี้เลยนะครับเตียงคำงัวปิ่น
ปิ้นงัวเผาเขาเข้าไปน้อยนะ
อืมนี่เข้าเข้าไก่น้อย
อ่ะ กินข้าวแค่น้อยบอกโอ้รู้สึกว่ารักโถนี้จังเลยนะอืมไม่เท่าไหร่เลยน้ำกระเจี๊ยบครับพี่น้องครับน้ำกระเจี๊ยบฮะอืม
เออ
ไปทีละน้อยทีละน้อยเด้อ
กูได้ทำน้ำกระเจี๊ยบแล้วเป็นต้น
น้ำกระเจี๊ยบครับเนี่ยอันนี้เขาไม่เรียกว่าอะไรนะอันนี้อันนี้น้ำอะไรนะ
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยอันนี้
นี่น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบอันนี้นะโอ้ยรู้สึกว่าจะ รักอันนี้จังเลยอะ
จึ๊บ
เอาวันทูที่น้ำกระเจี๊ยบเขากินอยู่นี่เขากินทีละเล็กน้อยครับ
อืม
อ้า
อู้ได้แล้วป่ะเนี่ย
นี่นะ
อืมตัวนี้จะเป็นออกหวานๆเนาะ
ออกหวานแซ่บเลยอู้เจียวตับครับอืมเมื่อ
มาครับ
อืม
สีเข้ากันมาเลย
อืม
อืมกินข้าวแล้วก็เดินทางกันต่อกินวัวปิ่น
ยกมายกตัวแบบนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากินกับตัวนี้นะตัวนี้ติดหนังนะตัวนี้ติดหนังนะฮะเอาตัวนี้ติดหนัง
อ่า นะครับท่านผู้การครับติดหนังครับวันนี้
ครับติดหนังครับมามามาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชิ้นเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มหน่อย อ่ารอรอรอ นี่ฮะ อ่า ติดหนังครับอันนี้เอาไว้ก่อนสิบปีสิบปีถ้าเมาเราเอ็ดความหนึ่งงานเข้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยว สิบปีฮะ เจ้าตับที่ผมจุ่มนี่คือเจ้าตับนะ เจ้าตับที่นี่หอมหอม โอ้หอมมาก อืม อืม สิบปีครับ น้ำอมฤตสิบปี หมด
ผ่านการหมักแบบ
หมดยังฮะ
แบบยังไงผ่านการหมักแบบ
ปัดพัชเชอร์ไลท์
พัช
เชอร์ไลท์แล้วกับการกันการกรองแบบสิบปีอ่ะเพื่อจะยศ
แบบเอาเอาต้า
แมน
อุลตร้าไวโอเลต
อุลตร้าอุลตร้าแมน เออ อู้ เออต้องเขย่า
โอ
มันต้องเขย่า
้ โอ้
เขย่าเรากินมันแบบโอ้โหแบบแล้วมันมีความเผ็ดเข้าไปด้วย
อืม
ก็เผ็ดตัวนี้เผ็ดพริก <laughs> อ่ะโอเคเคยเราลองไหมล่ะ
เนี่ย
โอ้อิ่มหนำสำราญไปที่เรียบร้อยเราก็ได้ของต้อนของฝากอายุสิบปี ขอบใจเด้อนี่เจ้าของนี่เจ้าของไอ้นี่ไอ้เตียงเจ้าซื้อเตียงกันวะ
ลาเตียงคำ
ไอ้เตียงค่ำเด้อนี่เด้อมาอุดหนุนได้เด้อนี่ตีลังกาสัตลบนบสามบาท
เมีย เมียเมียซื้อเตียงคำ
อ๋อเมซื้อเตียงค่ำ
ผัวเราซื้อเวียงคอน้
โอ เวียงพอดโอเค
เวียงคอนเวียงคอน
เวียงพร
อ้าวมอบเคยลาวมอบเคยลาว
ขอบใจอาย
โอ้ยขอบใจหลายขอบใจหลายเด้อ
แนวแซบแนวแซบ
ใจหลายเอ้ย
ไป
ขอบคุณ
ห้องบริสุทธิ์นี่
งามแท้
แห่งบริสุทธิ์ลายแห่งอ่อนเนี่ย้ครับบ่แข็ง
โอ งามแท้งามแท้ ครับเส้นทางการเดินทางเฮานะครับออกจากเตียงค่ำงัวปิ่นตีนากาสลบนบสามบาทนะครับตอนนี้เฮาก็จะเดินทางเข้าไปที่ภูผาม่านนะครับเบิกรถครับด้านหน้าครับน้ำบุกกับครับภูเขาหินน้ำหน่อครับโอ้เบาดินพันกันโอ้มันลิ้นมันกันดอกลิ้นมันรัว
ภูเขาหินน้ำหน่อ
<laughs> เบาลิ้น
เพราะใต้น้ำอมฤต
พูดแบบลิ้นมันรัวไม่ใช่ลิ้นพันกันนะครับลิ้นมันรัวรัว โอ้งามแท้งามแท้ ไปไปเจอกันอยู่ The Rock View Point นะครับเขาจะเป็นนางเสพบรรยากาศอยู่หันจังหน่อย ไปในถนนหมายเลขแปดครับเอาไปเว้าแล้วกลับไปเลยนะเออ เพราะละครับเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะฮะที่นักท่องเที่ยวจะต้องแวะนั่นก็คือ The Rock View Point นะครับรถจักรยานคันนี้น่าจะมาจากฝรั่งเศสพุ่นละ ถนนหมายเลขแปดครับก็ยังคึกคืนด้วยรถบรรทุกคือเก่าครับ โอ้ตีลังกาตะตลบนบสามบาท ไปหมุนแท้
รถส่งระหว่างประเทศ จากเวียดนามครับไปเวียดนาม
รถจากเวียดนาม
มาส่งสินค้าไปประเทศไทย ถนนทางหลวงหมายเลขแปดตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ
นี่ เคยเล่าเคยเล่าคันนี้มาจากฝรั่งเศสด้วยเนี่ย
บ่
เออ
โอ
จากฝรั่ง้เศสมีมาส้มพร้อมข้างหลัง
โอ้
เรามาคักรถโทลิงฝรั่งคันนี้
ทะลิงบ่
เนียน
ว่าบักสมเพิ่นมากินนะบ่
วายมาแล้วโอ้ลมอย่างแรงเลยนะฮะ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับของแขวงคำม่วนนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองคูนคำแขวงคำม่วนแล้วนี่คือ The Rock View Point นะครับมีบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็มี zipline ให้ได้เล่นนำนะครับผมเคยมาเล่นอย่างนี้เทื่อนึงนะครับโคตรจะเสียวเลยนะครับแล้วก็มีที่พักแบบสุดยอดนะครับเข้ากับบรรยากาศเลยนะครับไปตั้งบนผาเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีรีสอร์ทเป็นโดมให้นักท่องเที่ยวได้มา สัมผัสกับบรรยากาศนะครับพักผ่อนได้อยู่ที่ The Rock View Point แห่งนี้นะครับภูผาม่านนะครับก็ยังเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวระดับโลกนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวทางไทยทางหลายๆประเทศทั่วโลกเลยก็ว่าได้ที่เดินทางมาเพื่อที่จะมายนต์ชมความงดงามของภูผานะครับภูผาเขาเรียกว่าหินน้ำหน่อนะครับหรือว่าเป็นผาหินปูนนะครับที่มีความงดงามนะครับแล้วก็เอ่อมีเรียกว่าสลิงนะฮะมีสลิงที่นักท่องเที่ยวเขาเอ่อไปไต่กันนะครับโคตรเสียวเลยนะครับลองมาสัมผัสกับบรรยากาศได้นะครับบรรยากาศจนนี้ขึ้นมาอากาศหนาวครับตอนนี้ครับเริ่มเย็นแล้วนะครับยุงไตเมื่อกี้นี้อยู่ที่เอ่อ เอ่ออย่างตรงทางไปลักซาวที่เขาไปกินงบปินมาอากาศยังร้อนเลยขึ้นมาเทิงนี้อากาศคนละเรื่องกันเลยนะครับโคตรจะเย็นเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะครับกับบรรยากาศนะครับ The Rock View Point นะครับเพื่อนๆเดินทางไกลมากนะครับเมืองคูนคำแขวงคำม่วนนะฮะเดินทางมาเที่ยวใด สุดยอดเลยนะครับมี zipline นะครับมี zipline ให้เล่นๆลองมาเล่นบ้างครับผมเล่นบ้างเราโคตรเสียวเลยนะฮะ แล้วก็นี่ฮะพระอาทิตย์กำลังจะอัสดงแล้วนะครับเดี๋ยวจังไดเฮาก็ต้องออกเดินทางต่อนะครับมุ่งหน้าสู่ลักซาวต่อน่าจะไปนอนลักซาวกันนะฮะ นี่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปแคปชั่นกันสวยๆนะฮะ กับบรรยากาศนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาย่างชมบรรยากาศนะครับ The Rock View Point ก็จะน้อยนะครับตรงนี้ก็จะมีจุดที่เฮาสามารถที่จะลงมาถ่ายรูปกัน ได้อีกเยอะเลยนะฮะพระอาทิตย์จะอัสดงแล้วครับแสงก็สุดยอดเลยแล้วตรงนี้ก็ยังมี มี ฟอยอีก <laughs> มีเอตัวแขมมีแขมนะครับแล้วก็จะมีทางลงไปย่างตรงนี้อยู่นะฮะ นี่ สบายดี สบายดีมาแต่ทางเลอนี่
มาแต่ท่าแขก
มาแต่ท่าแขกโอ้ไทยท่าแขกบ่นี่น่ะโอ้สบายดีไทยท่าแขก
โดย
สาวคุณค่ำมันบ่นี่
เอามาแต่ท่าแขก
โอ้ยอากาศดีแท้เอาเดี๋ยวเฮาเบิ่งขออนุญาตเบิ่งจุดนี้ก่อน ปาดงามแท้ เคยเล่นสลิงอยู่วะ ฮะวิวินี้เคยเล่นสลิงยัง
บ่เคยยาน
บ่เคยบอกเฮาเล่นเธอเดียวเฮาตีลังกาสัตว์ลบน้ำสาบาเกือบตายโอ้เป็นตะยานแท้เป็นมันเป็นมันเป็นอันนั้นนะหินน้ำนอนะอันนี้กับสาวท่าแขกคือกันเจ้าอยู่อยู่ใน อยู่อยู่แถวไหนของท่าแขกเฮาไปดูแถวท่าแขกอะ เฮ้ขออนุญาตเฮ้อยู่อยู่ในเมืองบ่
เราอยู่ในเมือง
บ่
เขาไปอยู่แถวนอกได้
อยู่ข้างในเลยบ่เอาบ่ตำแหน่งเฮือนเจ้าอยู่หม้องไหนเฮารู้จักเบิดแหละ
อยู่วัดปากดง
วัดปากดง
บ้านบ่เป็นวัดใด
อ๋อบ้านปากดงบ้านปากดง แล้วมาเที่ยวใส่กันเนี่ย
ฮะเฮามาลิ่นคุณข้ามหรือมาลิ่นนี้
อ๋อมาเล่นคุณข้ามตั้งใจมามาทางไหนมาทางสิบสองแล้วก็อ้อมไปหน้ากายลักเศร้าหรือว่ามาทางสิบสาม
มาท่าแขก มาทางสิบสามนี่แหละ
สิบสามดีกว่าสิบสองอย่าไปตีลังกาสาธลบนบสามบาท ลองไปเล่นเบิ่งดูนี่คักแท้ ลองแล้วบ่
บอกมันเทื่อเดียวหั่นแหละยาน
เออลอง <laughs> อันนี้เขาจะไปเสียวมองนี่มอง
มันจะยาน
เออมองใต้ทางอันนั้นน่ะเออ
แม่นมันดุนเนาะ
มันดนอืม
มันดุนมันเลย
เอานี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองเมืองของแขวงคำมวนอีกสถานที่หนึ่งที่ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยฝรั่งเนี่ยมันมักเพิ่นมักมากินกาแฟแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศ เออแล้วก็ขี่รถรถจักรอ้อมเป็นรูปมานะอ้อมเป็นรูปทั้งผีอืม เอาเสร็จแล้วก็สิเมื่อนบ่นี่ เมื่อนบ่ฮะ โอ้พุ่นอ่ะโอ้ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> เอาโอเคสาวท่าแขกสาวท่าแขก สาวท่าแขก สาวท่าแขกอยู่ท่าแขกเลยอยู่ในเมืองอยู่ในเมือง อยู่มองอันน้ำพุเลยมันบ่นี่ที่เจ้านี่ <laughs> แม่นเบิดฝรั่งรอว่าข้างเจ้า รอตี <laughs> รอแม่นซ้ำแม่นซ้ำเออแม่นซ้ำ เอาเก็บภาพบรรยากาศนะฮะเอ่อบริเวณจุด The Rock View Point ก็คือเป็นภูผาม่านที่ งามมากอ่ะงามอ่ะ
รู้สึกว่ามีแต่เฮาหนังหนา
อืม <laughs> เอาสิเมื่อล่ะ
หมอที่ขึ้นไปนั่งนี่
ขอขึ้นไปนั่งเด้อชิวๆจิบเบียร์เย็นๆจักหน่อยเด้อ <laughs> ถือใจไปขึ้นไปจิบก่อนเดี๋ยวเราตามขึ้นไป
เออถึกใจไป
<laughs> อ่ะโอเคฮะกับบรรยากาศลองมาเที่ยวเบิ้งนะครับกับบรรยากาศโคตรดีเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะ อันหลังครับโอ้ภูผาม่าน <laughs> เป็นภูเขาหินน้ำนองแล้วก็มี มีอ่าเขาเรียกว่ายังก็เป็นสลิงนะครับลองมาเล่นเบิ้งนะครับคนทั่วประเทศไทยผมว่าต้องการมาจุดนี้นะครับมาเลยฮะผมมาเล่นมือนี้ <laughs> เอามาเล่นไปแล้วมันโคตรเหนื่อยเลยนะครับฝรั่งหลายๆเลย อืม <laughs> จะเล่น zipline ไปเฮากะ ยังขึ้นไปนะครับเป็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินทางไปที่เอ่อเมืองลักซาวนะฮะ
You have a walkway to go here?
วันนี้ออกเดินทาง ไปกับผู้ไทยดำ Adventure เส้นทางธรรมชาติสวยงามลาดเลาะถนนภูเขามากมาย เที่ยวเมืองเก่าหลวงพระบาง คำมวลดินแดนแห่งเทพนิยาย น้ำตกลาตายช่างสวยงาม ประตูชัยยิ่งใหญ่เวียงจันทน์ธาตุหลวงเด่นสง่า สาวลาวสวยสดใส เที่ยวลาวไปกับผู้ไทยดำ ความสุขอยู่ที่ใจเดินทางไปด้วยกัน เสียงหัวเราะเต็มคืน ประทับใจไม่ลืม ขี่มอไซค์ไปถึงแวะชมธรรมชาติ เชิญเพื่อนตามฉันไปร่วมทางทุกสุขกัน ดื่มเบียร์เหล้ากันเพื่อน เรียนรู้วัฒนธรรม เจอรอยยิ้มแจ่มใส ขอบคุณที่มาด้วยกัน เที่ยวเมืองลาวไปกับผู้ไทยดำผู้ไทยดำ เที่ยวเมืองเก่าเมืองพระบางคำมวลดินแดนแห่งเทพนิยายน้ำตกเหล่าใต้ช่างสวยงามประตูชัยยิ่งใหญ่เวียงจันทน์ธาตุหลวงเด่นสง่า สาวลาวสง่าสาวลาวสวยสดใสเที่ยวลาวไปกับผู้ไทยดำฉันสุขอยู่ที่ใจเดินทางไปด้วยกัน เสียงหัวเราะเต็มคืนประทับใจไม่ลืม ประทับใจไม่ลืม เพราะฉันคือผู้ไทยดำ ผู้ไทยดำฉันคือผู้ไทยดำผู้ไทยดำ Adventure ความสุขใจไม่เคยลืม เชิญเพื่อนมาเที่ยวเมืองลาวด้วยกัน ขี่มอไซค์ไปถึงแวะชมธรรมชาติ เชิญเพื่อนตามฉันไปร่วมทางทุกสุขกันดื่มเบียร์เหล้ากันเพื่อนเรียนเรียนรู้วัฒนธรรม ขี่มอไซค์ไปถึงแวะชมธรรมชาติ เชิญเพื่อนตามฉันไปร่วมทางทุกสุขกัน